ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่องไอเทมตัวนี้นะ ผลึกแห่งโชคชะตานะครับ ที่เป็นไอเทมใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งวิธีการได้รับตอนนี้มี สอง วิธีหนึ่งก็คือล็อกอินทุกวันนะครับ ได้จากตัว Y ได้เม็ดเดียวนะครับ เลือกเม็ดได้เม็ดหนึ่งนะ อ่า เลือกเม็ดได้เม็ดหนึ่ง กับวิธีที่สองตีบอสนะครับ ตีบอสโลกจะมี พารันด้า มีคาจา มีนูเวอร์ แล้วก็มีคูทุมนะครับ ซึ่งมันจะเป็น quest รายสัปดาห์ เหมือนกามอส เราไปตีแล้วเราได้ drop drop เข้าตัวเลย นึกออกไหม เหมือนแบบเรากดรับที่มุมจออ่ะ เราได้ไอเทมเข้ามา เป็นรายสัปดาห์นะครับ ทีนี้ไอเป็นรายสัปดาห์เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อ สมมุติเราตีคูทุมไปแล้ว พารันด้าเรายังได้รับอยู่ไหม นึกออกไหม เรารับของจากคูทุมมาแล้ว พารันด้ายังได้อยู่ไหม แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ น่าจะแยกกัน อ่า น่าจะแยกกัน ก็ถ้ามันแยกกัน เพื่อนๆก็จะได้ไอเทมตัวนี้มา สัปดาห์ละสองเม็ด รวมสีแดงก็จะเป็นสัปดาห์ละสี่เม็ดนะครับ เอามาตีเล่น ทีนี้ไอเทมตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรนะครับ อ่ะ ผมเอาหินมาตัวนี้นะ อ่า ผมเอาหินตัวนี้มาให้ดูนะครับ เพื่อนๆกด เอ่อ เดี๋ยวผมเรียกอันนี้ให้ดู ฟับ เราจะตีบวก อ่า เราจะตีบวก หินตัวนี้ทำหน้าที่ช่วยในเรื่องของการตีบวกครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้ ผลึกแห่งโชคชะตา กดตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมครับ อ่า มันจะเอามาใช้ทดแทนหินคลอนครับ ใช้ทดแทนหินคลอน และทดแทนเรื่องของไอเทมตีบวกด้วยครับ ไอเทมตีบวกถูกทดแทนด้วยทันที ผมซื้อน้ำบริสุทธิ์รุ่งสางมา สิบห้า ชิ้น เพื่อที่จะมาเตรียมตีบวก ผมลงทุนไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ซึ่งจริงๆมันไม่ถึง มัน มันก็ถูกกว่านั้นนิดนึง แต่ก็เนี่ยให้ตีมูลค่าไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านตีหนึ่งครั้ง รวมกับหินคอน ที่เราจะตีระดับ แปด ไประดับ เก้า ต้องใช้ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ก้อน รวมๆแล้วเราลงทุนต่อการตีหนึ่งครั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ แพงมาก แพงมาก แต่ไอเทมตัวนี้จะทำหน้าที่ทดแทนทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่คุณต้องแลกมาด้วยการที่ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากครับ เปอร์เซ็นต์ในการตีติดมันจะน้อยมาก น้อยสุดๆ และถ้าตีไม่ติดมันล้มเหลว เราเสียแค่ความทนทานครับ เราไม่เสียอย่างอื่นเลย ความทนทานเสียเท่านั้น ลดขั้นไหม ไม่ลด ถ้าตีติดขึ้น ถ้าตีไม่ติดไม่ลดขั้น เสียแค่ค่าความทนทาน ไอเทมตัวนี้จะถูกลบในสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคม ตอนนี้ไอเทมตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้กันแล้วหรือยัง แต่บอกให้เพื่อนๆทราบไว้ก่อนสำหรับคนที่ได้ test ได้ลองแล้วได้อะไรแล้ว ถ้าคุณมีไอเดีย ผมอยากจะให้คุณแชร์ เรียกว่า feedback ของตัวไอเทมตัวนี้นะครับ ผลึกแห่งโชคชะตาตัวนี้ ที่ทั้งเป็นทั้งแช่แข็งและเพลิงนะ อ่ะ ทั้งแช่แข็งและลุกไหม้นะครับ ทั้งสีแดงและสี ฟ้านะ สีแดงเนี่ยเอาไว้ตีราชัน อาวุธดวงดาวรัตติกาล เอาไว้ตีโกดอาย แต่มีเงื่อนไขคือ ถ้าเป็นอาวุธราชัน อาวุธดวงดาวรัตติกาลต้องสามขีดขึ้น ในขณะที่โกดอายเนี่ยต้องสองขีดขึ้น ในส่วนของผลึกโชคชะตาแช่แข็งสีฟ้า เอาไว้ตีคาราจาร์เท่านั้นนะครับ และต้องเป็นคาราจาร์ระดับสามขีดขึ้นไป อ่า เท่านั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ใช้แล้ว ได้ลองแล้ว ผมแนะ เอ่อ ผมขอละกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยเหลือกันหน่อย ก็คือ จริงๆไม่ได้เรียกว่าช่วยเหลือผมนะ เรียกว่าเป็น feedback ให้กับทีมงานละกัน ให้เขาได้รับทราบแล้วกันว่า ไอเทมตัวนี้ที่เขาสร้างออกมาหรือผลิตออกมาเนี่ย มันทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน มันทำหน้าที่ เป็นยังไง เพื่อนๆเสนอไอเดียตัวเองลงไปด้วยก็ได้นะครับ ว่า มันควรจะปรับเพิ่มอะไรแบบไหน มันเป็น feedback เหมือนกัน ผมจะได้รวบรวม ถือโอกาสแล้วกันในการทำคลิปนี้ออกมา แล้วก็รวบรวมข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ จากเพื่อนๆนะ จากเพื่อนๆให้กับทีมงานเขา จะทำไปส่ง คล้ายๆกับตอน เอ่อบอสกิลอ่ะไม่ใช่บอสกิลบอสเวิลด์นะครับ อ่าประมาณนั้นก็จะเก็บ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  นำเสนอมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดว่าไอเดียเราแย่ หรือไอเดียคนนู้นดีกว่า ไอเดียเราดี ไอเดียไอเดียเราด้อยกว่าไม่เป็นไร เสนอความคิดเห็นกันมาได้เลย เต็มที่นะครับ จะได้เก็บรวบรวมตรงนี้ ไปแชร์นะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ในเพจด้วยนะอ่าเอาอันนี้ไปโพสต์ในเพจก็ ใครสะดวกใน Facebook ก็พิมพ์ ใครสะดวกใน YouTube ก็เมนมานะครับ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเราตีให้ดูก่อนสำหรับคลิปนี้นะเราตีให้ดูเพื่อจะได้เห็นภาพกันนะครับว่าไอเทมมันทำงานยังไง นี่นะปึ๊บ นะครับจากนั้นกดตรงนี้เลยผลึกแห่งโชคชะตาแช่แข็งโชค อ่า fail ไม่เกี่ยวนะครับ เห็นไหมเปลี่ยน fail เปลี่ยนอะไรเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับตรงนี้มันถูกล็อกมาเรียบร้อยนะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ ตัวเอ่อตรงกิจกรรมของมันนะครับมันจะโชว์ตารางอยู่เนาะว่า เอ่อ เท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ ตีบวกจากนี่ไปนี่ใช้กี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์มันล็อกเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเสียแค่ความทนทานนะถ้ามันไม่ติด นะเสียแค่ความทนทาน อ่ะเดี๋ยวเราตีให้ดูนะครับ เราไม่ต้องใช้ ลุงสางด้วยนะ กด อุปกรณ์นี้เป็นถ่ายโอนโอเคไม่เป็นไร เมื่อเสริมเซลล์ล้มเหลวจะส่งผลต่ออุปกรณ์ที่โอนถ่ายด้วยคุณต้องการอะไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันซ่อมสองอัน อันนู้นต้องซ่อมด้วยเดี๋ยวไปซ่อมไม่เป็นไร เราลงทุนเต็มที่เราก็จะเสียแค่ค่าซ่อมเนาะ อ่ะ กดเลย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต้องไม่ติดอยู่แล้ว ถูกไหมอ่ามันต้องไม่ติดอยู่แล้วมันเปอร์เซ็นต์มันน้อย ทีนี้เห็นไหมครับว่าเราตีได้ ไอ้นี่ลดนะครับค่าความทนทานลด เดี๋ยวเราก็ไปซ่อม พอมันเป็นอย่างเงี้ยภาพบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแล้ว แล้วอย่างนี้คือ มันดียังไงอ่ะ ถูกไหมอย่างเงี้ยมันดียังไง ต้องคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้ก่อน ตัวไอเทม นะครับไอตัวไอเทมตัวเนี้ยมันถูกสร้างมาสำหรับคนที่อยากจะตีบวก ความรู้สึกผมนะอันนี้ความรู้สึกผมผมไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกผมอะมันคือความรู้สึกของคนที่ อยากจะตีบวกเว้ย แต่การลงทุนอะมันแพงมาก อย่างที่ผมยกเคสให้ดูไปอย่างคาราจาร์ดเมื่อกี้ที่ผมตีไป ถ้าผมตีด้วยวิธีธรรมชาติผมใช้คำว่าวิธีธรรมชาตินะครับก็คือไปซื้อหินคลอน ซื้อลุงสาง เอามาเตรียมตีบวก ผมต้องลงทุนกับการตีบวกหนึ่งครั้ง ที่แปดไปเก้าเนี่ย ผมต้องลงทุนครั้งละ หนึ่งหมื่นล้าน นะครับผมต้องลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน ในขณะที่ถ้าผมมีหินก้อนนั้น นะผมมีหินก้อนนั้น ผมมีสิบเม็ดสมมุติผมสะสมมาสิบเม็ด ผมไม่ต้องลงทุนสักบาทครับผมแค่ลงทุนในดวงตัวเองนึกนึกนึกออกไหม ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ผมแค่ลงทุนตรงนั้นในการที่กดเพื่อให้มันติด เจ็ดครั้งอาจจะ time skip แบบกดดำเนินการทันทีเป้ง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 นึกออกไหมกดเลยเก้ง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 ติดก็ยิ้ม ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ติดอยู่แล้วแต่เราได้ตีบวกนึกภาพออกมาฮะ เราได้ตีบวกซึ่งการตีบวกถ้ามันล้มเหลวเราไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้ เอ่อค่าเฟลเราไม่ได้แท่งทั่งตีเหล็กน้ำบริสุทธิ์อากิตตรงเนี้ยนะครับที่เป็นทั่งตีเหล็กโบราณไม่นับไม่ขึ้นไม่เพิ่มไม่อะไรเลย เป็นศูนย์เท่าเดิม ตอนนั้นคุณเลขอะไรอยู่ก็จะอยู่แค่นั้นคุณยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้ามันก็ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้าเหมือนเดิมมันไม่นับมันไม่เกี่ยว แต่มันสร้างมาให้กับคนที่ ฉันอยากจะตีบวกฉันอยากจะตีบวกตอนนี้ฉันแบบ ฉันรู้สึกมากเลยว่าดวงกำลังมา ลองหวดดูสักสิบรอบดูซิ มันต้องติด แล้วมันอาจจะติดก็ได้ไง นะครับมันอาจจะติดก็ได้ ก็ อันนี้คือทำมาให้ดูเนาะทำมาให้ดูทำมาให้เห็นภาพกันว่าโอ้ไอเทมตัวนี้มันทำงานอย่างนี้ เพื่อนๆแค่มีหินเม็ดเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องซื้อน้ำบริสุทธิ์รุ่งสาง เนาะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นเม็ดสีแดงนะครับ อาวุธราชัน อย่างเงี้ยนี้ใช่ไหม อ่ะ อาวุธราชันใช้หินคอนพันห้าร้อย ต้องใช้หินดำแลกกำเนิดด้วยไม่ต้องใช้ครับใช้แค่ไอเม็ดแดงตัวนั้นเอามาตีได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันถ้าใครมีไอเดียมีความคิดเห็นยังไงกับไอเทมตัวนี้นะ ผลึกแห่งโชคชะตาแช่แข็งและผลึกแห่งโชคชะตาลุกไหม้เนี่ย ถ้ามีไอเดียจะ กับพวกนี้เพิ่มเติมนะครับที่เป็นเพิ่มเติมหรือมุมมองอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์ได้เต็มที่นะครับคอมเมนต์ได้เต็มที่เนาะ ส่วนในตัว Y เพื่อนๆต้องเลือกเอานะครับว่าจะเอาสีแดงหรือสี ฟ้านะครับอ่ะก็อยู่ที่ความต้องการของเพื่อนๆละกันอ่ะโอเค ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับมามาแบบพิมพ์พูดคุยตรงนี้กันเยอะๆนะจะได้มี feedback ส่งไปให้เขาไอเทมตัวนี้ ถ้า feedback มันดีๆเนี่ยผมว่าเขาอาจจะไปปรับเกลานิดนึงแล้วก็เอามา ให้กับทุกคนได้ใช้ อ่าซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของกิจกรรมในอะไรเงี้ยทำให้มีช่วงที่เราสามารถตีบวก ได้แบบ เอ่อ สบายๆนะอ่าเก็บสะสมมาแล้วก็แบบเออมาตีบวกมาตีบวกกันเอาหินเม็ดนี้มาตีบวกทำให้ สามารถที่จะแบบว่าชิลๆได้ไม่ต้องเปลืองเงินมากนะครับเพราะตอนนี้ข้าวของแพงมากนะหินคอนก็สามล้านอย่างเงี้ย เออจะขึ้นเป็นสี่ล้านไหมก็ไม่รู้นะครับหรือรุ่งสางอย่างเงี้ยโอ้โหแพงจังเลยดีดขึ้นทุกวันนะครับจากตอนแรกห้าสิบล้านนะตอนแรกเหมือนจะล่วงเนาะเหมือนจะล่วงจากห้าสิบล่วงมาเหลือสี่สิบเหลือสามสิบเหมือนจะแบบหล่นและหล่น อยู่ๆก็ดีดขึ้นมาเริ่มกลับขึ้นมาแบบ ปึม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 ไปเป็นชิ้นละเกือบร้อยล้านแล้วตอนนี้นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย